โอ้โหไปเล่นตรงไหนดีครับ ไปตรงไหนดีครับ โอ้หาไม่เจอเลย โอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นเครื่องบินหรือเปล่าหรือเป็นเรือครับ อะไรนะครับ
เครื่องบิน
เครื่องบินเหรอครับโอ้
กลับเป็นเรือ
เป็นเรือเลย ตาเออยู่นี่นี่เองไหน bye bye หน่อยครับ bye bye หน่อย bye bye หน่อยอ่ะพี่โดขึ้นไปพี่โด
ไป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  ไปเลย ดูพีกดูพีก
อ่ะน้องโอโซนรอพี่โดด้วยนะครับไหนสไลเดอร์ตรงไหน นี่มาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โดปีนมาตรงนี้ได้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวยูโดจะใช้ เออจับราวด้วยจับราวด้วยครับ เออมาเลยมาเลย
ดีกว่าเสียว
อืมมาเลย อืมเออนั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โหโอ้โห
เดินกลับไปทางนู้น
แต่น้องโอลงไม่ได้นะครับไม่เอาเดี๋ยวตก
น้องอลงไม่ได้นะ
น้องโออย่าไปปีนเลยให้คนโตดีกว่า
นี่เกิดบันได
โอ้ตกบันไดเลยนี่โดโด โดสไลเดอร์ยัง ไหน โอ้โห ไหนมาหาพ่ออีกฝั่งหนึ่งมา นี่น้องยูโรจะ อะไรนะครับ ไต่ ไต่สะพานน้อย โอ้โห อือหือ อ่า โอ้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 โห น้องโอบ๊ายบายหน่อย
ทุกคนดูถนน
โอ้